สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาสวนครับที่มาทดสอบระบบน้ำครับ เพราะว่า แล้งแล้วเข้านา หนาวแล้วครับ ดินสิเริ่มแห้งเร็วนะครับ เดี๋ยวผมสิทดสอบระบบนะครับ เปลี่ยนหัวสปริงเกอร์ใหม่ ว่าวถังใหญ่ครับนี่ห้าพันลิตรนะครับพี่น้อง เปิดว่าวนะครับ แล้วไปเบิ่งกันครับว่า หัวสปริงเกอร์สิใส่การได้ดีวะนะครับ อ้าว เอา กระจายเลยหัวนี่ <laughs> บ่ได้ทากาว โอ้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ทากาวบ่ได้ทากาวครับ นะครับ นี่ครับเบิ่งสภาพทั่วไปครับกำลังเขียวงามเลยสวน ครับ ครับ แล้วผมติดทดสอบระบบน้ำนะครับพี่น้อง โอ้ เปลี่ยนหัวสปริงเกอร์ไหมครับ เป็นหัวฝอยแบบนี้เป็นหัวฝอย หัวแบบเก่ามัน เปลืองน้ำโพดหัวแบบใบพัดครับอันนี้ เป็นหัวแบบ ไฟฝอยนะครับ อันนี้ประหยัดน้ำนะครับ อ่าเห็นไหม นี่มันจะได้ทั่วสวนนะครับพี่น้องเนาะ มึงครับนี่ เปลี่ยนหัวใหม่ นะครับ มึงครับนี่ เครือกล้วยครับ หลายขนาดเลยแต่ว่าท่านได้แก้ไหนครับ นี่ เห็นผลผลิตแล้วครับผม นะครับ นี่ มาตัดหญ้าหมู่บ้าน นะครับเนี่ย เดี๋ยวทดสอบระบบหัวนี่มึงนะครับเด้อ พี่น้อง เปิดโอ้ หมุนติ้วเลยครับ เนี่ยถังหาพันลิตรครับมัน แรงดันน้ำมันที่หลายนะครับผมว่างระบบน้ำ ไปทั่วสวน อันนี้เป็นหัวแบบใบพัดครับใบพัดตัวนี้เนี่ย เปลืองน้ำแห้งนะครับตัวนี้ใบพัดเราต้องเปลี่ยนใหม่นะครับตอนนี้ว่าได้ใส่ครับปิดไว้ก่อน ครับนี่หัวนี้ปิดไว้ก่อนนะครับ เมืองเครือกล้วยครับ <laughs> บ่หลายหวีบ่หลายบ่หลายหวีนะครับแต่ว่ามันก็โอเคนะครับหลายอยู่นี่ เพิ่น ผ่านแรงมากเพิ่นว่าถือผมก็ เนี่ย นี่ครับเครือกล้วยนะครับ ยังบ่ทันได้แก่ไปไหน นี่ครับ เปลี่ยนหัวสปริงเกอร์ไหมครับเป็นแบบฝอยครับ สีประหยัดน้ำนะครับ หัวใดที่บ่ต้องการผมก็ปิดว่าวไว้นะ อันนี้ ยังขาดอยู่อีกประมาณห้าหกหัว นะครับ นี่เบิ่งเด้อครับเด้อ นี่ผมใส่ยังสาร สารปรับคุณภาพดินนะครับนี่ต้นมังคุดผมผมฝังไว้แล้วสี่เม็ดนะครับ รอเมืองว่ามันจะเป็นยังไงการเปลี่ยนแปลงนะครับเนี่ย นี่ กำลังใส่นะครับหลังจากนี้ไปประมาณสักสามเดือนสี่เดือนเป็นยังไงมันจะ สู่เรื่องสู่แรงได้บ่นะครับ อันนี้ อันนี้ก็ นี่หัวหนึ่งครับเปลี่ยนเรียบร้อยครับ นะโอ้หมุนติ้วเลยครับเนี่ยประหยัดน้ำนะครับหัวนี่ ประหยัดน้ำได้ทั่วสวนครับ นี่ครับ หัวใดที่ว่าต้องการผมก็ปิดไว้นะครับตรงนี้ ท่อน้ำ พี อี บ่ถึงผมก็ต้องใส่ระบบนี่ครับ ระบบ หัวฉีดแบบนี้นะครับ ใส่แบบนี้ นะ แบบเป็นฝอยตัวนี้สิประหยัดน้ำนะครับ เพิ่งพี่น้อง ถือว่าโอเคครับถังหาพันลิตรแรงดันน้ำเราบ่ต้องใส่ตัวปั๊มซอยนะครับ ปั๊มมีหน้าที่แค่ปั่นน้ำขึ้นถังก็พอ นะครับ คิดว่านะครับ อาทิตย์หนึ่ง ครับ อาทิตย์หนึ่งมาหดน้ำเที่ยหนึ่งก็น่าจะรอดนะครับ ให้เพิ่นชุ่มๆไว้นะครับ ครับพี่น้อง นี่มึง <laughs> แก้วมังกรหลอดอีกา หลอดอีกาอยู่หน่วยหนึ่งครับโอ้ตายมันเหลือไว้ให้เจ้าของกินอยู่ตัวนี้ คนบ่ท่านได้มาพอคนบ่ท่านได้มาพอ เอา คนเหลือไว้ให้เจ้าของอยู่เพิ่นยังมีน้ำใจอยู่ตัวนี้ โอ้นายอีกาหลาย ครับพี่น้อง เนี่ย อันนี้คือ ทดสอบนะครับเนาะ เดี๋ยวปิดซะก่อน ประหยัดน้ำเอาซุ่มที่ว่า ตัวนี้มันบ่มีอันนี้ก็เลยลองมึงนะครับ เอาพอซุ่มๆกับพ่อครับ พอนี่ผมติดว่าวไว้ ติดไว้คือว่าหัวใดที่เฮาบ่ต้องการเฮาก็ นี่ครับ ติดได้ครับติดได้นะครับมันถือว่าประหยัดน้ำนะครับใส่เป็นจุดๆไป นะครับพอรู้สึกว่ามันซุ่มแน่แล้วเฮาก็ เฮาก็มาปิดครับ ปิดเอาต้องเดินเอานะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็ปิดนะครับ ปิด ปิดว่าวไว้ถูกหัวนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดน้ำนะครับ พอจะปิดว่าวปุ๊บมันก็สิพุ่งไกลครับ อันนี้ผมก็ใส่อันนี้คือกันนะครับพี่น้องนี่ อันนี้ก็ใส่สาร ปรับสภาพดินคือกัน ฝังไว้สี่เม็ดอันนี้เป็นบัก นี่อย่างอะแม่บ้านซื้อมาอ๋อมายงมายง มายงชิดครับอันนู้นก็สตอนะครับฝังไว้สตอเม็ดหนึ่ง นะ เดี๋ยวตรงนี้ มันมีหัวพีอีอยู่นะครับน้ำแรงอยู่ตรงนี้ ผมก็สิปิดว่าวนะครับ ปิดว่าวไว้ อย่างนี้ทดสอบระบบนะครับ สังเกตเบื้องว่า หัวใบพัดกับหัวแบบนี้ตัวนี้น่าจะประหยัดน้ำกว่ากันนะครับอ่า นี่ครับ กล้วยนี่ก็แก่แล้วนะครับแก่แล้วเดี๋ยวควรกำลังเริ่มรุนไก่มันแก่ๆแห้งกว่านี้เดี๋ยวผมสิเอา กระสอบปุ๋ยนะครับกระสอบปุ๋ยมาห่อไว้ ย่านข้างข้าวมันนี่ครับเครือหนึ่งบ่หลายหรอกครับเครือละสี่หวีครับ หลาย หลายครับพี่น้องหลาย <laughs> โอ้ยพ่อได้กินอยู่ครับนี่ โอ้ยบ่อึดบ่อยากแล้วมีขี้ดินนะปลูกไว้ครับ กล้วย กำลังงามครับ ผมใส่หัวสปริงเกอร์แบบนี้ก็น่ากล้วยปีนี้ก็น่าสิ ดีเพราะว่า พ่อได้พ่มน้ำไว้นะครับ พ่อเพิ่นได้รับน้ำพ่อบ่ตายแล้งนะครับนี่ นี่ฟื้นจากแล้งนะครับนี่ <laughs> ต้นน้อยๆไว้นี่ฟื้นจากแล้งครับ เดี๋ยวถ้ามีน้ำเพิ่นน่ะที่ ไปหากินของเพิ่นล่ะนะครับ ซ่อนไส้หากไปหาเอาครับ นี่ก็สิประหยัดน้ำจักน้อยครับเดี๋ยวปิดว่าวก่อนนะครับพี่น้องเนาะ ปิดว่าวอ๋อ ประหยัดน้ำไว้ นี่มาเบิ่งครับบักนี้ <laughs> พี่น้อง นี่บักลำไยกับบักฮุ้งครับบักฮุ้งที่ตอนผมปลูกตอนนั้นเห็นไหมครับใหญ่แล้วพันธุ์แขกดำครับนี่ เดี๋ยวก็ได้กินครับนี่ ที่ผมปลูกไว้ แต่ว่ามาเบิ่งบักบวบบัดนี้เนาะ <laughs> เจ้าของบ่ได้อยู่ครับอืม บ่ได้กิน แต่ก็คงสิได้ใยบักบวบมาเป็นเอ่อใยใยถูตัวเนาะ <laughs> ขายดีขึ้นกันนะครับบักบวบแห้งนี่เนาะเอาบักบวบแห้งไปขายครับ เอาไปขายเป็นนี่เลยนะครับคุณสุภาพสตรี นะครับเพิ่นเอาไปขัดผิวขัด ท่านเพิ่นแก้มาแล้วครับพี่น้องนี่เห็นปะ บ่ได้มาแค่สองอาทิตย์ครับ นี่ นี่ก็จอไม้นี่ นี่สิกินท่านบ่นี่นี่หมู่นี่ เดี๋ยวกลับเมื่อกรุงเทพก็สิเป็น เนี่ย จังซี่ก็สิต้องเก็บไปก่อนละครับนี่อ่อนๆนี่ก็ต้องเก็บไปก่อนนี่มึงพี่น้อง มึงครับเดี๋ยว <laughs> โอ้ยมีคนมากินไห้เนาะครับบ่ยัง ปลูกปลูกเพื่อความสวยงาม ครับ ครับนี่ เดี๋ยวครับ เป็น เฮาปลูกไว้เป็นแนวทางนะครับเนาะกลับมาบ้านเฮามาอยู่จริงๆจังๆเฮาก็โอเคละบ้าน บ่อดบ่อยากดอกครับนี่ บักบวบนี่กินได้โดนอยู่ได้ครับพี่น้องนี่ออก นี่จออีกละ จอดอกอีกละนะครับ ก็คิดว่า ลูกน้อยปิดเทอม ลูกน้อยปิดเทอมก็น่าจะ เนี่ย ได้กินพอดีละมาอยู่บ้านนะครับ นี่บักฮุงครับนี่แถวหนึ่งครับนี่ กำลังงามครับ ครับพี่น้อง นี่ด้านหลัง บักเขียบกับ สัตว์ขึ้นแล้วนะครับ หนึ่งฝน นะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆสวนนะครับพี่น้องเนาะ นี่กล้วยเพิ่นได้น้ำได้หยังก็งาม แต่จักหน่อยแห้งมากอะจักว่าน้ำมันสิทั่วถึงบ่เพราะว่าเจ้าของก็บ่ได้ อยู่อาทิตย์หนึ่งจังมาเทื่อหนึ่งนะครับมาหดน้ำครับ นี่ บักพริกครับ บ่ได้ซื้อดอกมาหัวมาสวนนี่ เก็บอยู่ในสวนเฮาเองครับพอได้กินอยู่ครับพี่น้องเนาะ ครับ แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่แหละคือครับบรรยากาศนะครับรอบๆสวนนะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ ติดตามกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้อนะครับนี่แนวทางการดำเนินชีวิตแบบบ้านๆเฮา นี่ครับ นี่บะเขือ <laughs> นี่เป็นหน่วยอยู่นี่พอได้เก็บกินอยู่ครับนี่บะเขือเปาะนะครับมันอยู่นี่แหละขันใหญ่ยามมันตายนี่ครับหลายหน่วยอยู่ นี่ครับโอเค ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ